น้อยหน่าครั่งสีม่วงค่ะ ผู้ใดเคยกินบ่บักน้อยหน่าครั่งสีม่วงค่ะ เว้าภาษาดูดีก็บักน้อยหน่าครั่งสีม่วง <laughs> เว้าภาษาบ้านบ้านก็บักเขียบข้าวก่ำ <laughs> แกะก่อน เออ อีหลี บักเขียบข้าวก่ำ อืม เปลือกมันก็สิเป็น แต่ว่าเป็นน้อยหน่าฝ้ายเด้อค่ะ เออ บ่แม่นหนังเด้อ หนังเด้อบ่แม่นฝ้ายเด้อค่ะ บักเขียบนี่บักน้อยหน่า บักน้อยหน่าภาษาอีสานเอิ้นว่าบักเขียบนะคะ อ่า ตัว ตัวนี้น่ะ ผลดิบก็จะเป็นสีม่วงนี่แหละค่ะ สุกก็สิเป็นสีม่วง ข้างในก็แอบมีม่วงหน่อยนึงนะคะ แหน่ เดี๋ยวแกะก่อน อืม แกะยากยาก บางคนก็ว่ามันเป็นยาบ่ รึอิหยังบักเขียบ บักเขียบอัน นี่นั่งเนี่ยเมื่อยปวดขา บักเขียบหนัง ข้างสีม่วงหั้นเดะ ข้างในเป็นแบบนี้ เด้อ อืม ใบมันเอาไปต้มใส่ปลาแดกแซ่บคือหยังนี่ นัว อืม อืม หวานคัก ซื้อมาโลละห้าสิบบาท อืม ใบน้อยหน่านี่นะ ต้มใส่ไก่ก็แซ่บ มันนัว อืม บ่ขิวเลย หวานดีดีแหม ทุกอย่างลำต้นต้นหยังคือบักน้อยหน่าหมดหั้นล่ะ บักเขียบหมด แต่อันหั้นเป็นพันธุ์แหล่ซื่อซื่อ พันธุ์ข้าวก่ำ อือ อืม หวานอีหลี แซ่บ สั่งออนไลน์มาจากพ่อค้า แถวทางบ้านพู้นล่ะ บ้านคำตากล้า อำเภอคำตากล้า สกลนครบ้านนาแต้วะ มีหมู่อยู่เดะบ้านนาแต้น่ะ สมัยเรียนอำเภอบ้านม่วง ค่ะ อืม ท่านบอกว่าให้เครดิตเพิ่นแนวสั่นแซ่บบอกผมแหน่เพิ่นย้านเพิ่นขายน้อยหน่าน่ะนะ เอาบ่ให้เครดิตแซ่ดอกเฮ็ดคลิปให้เลยจ้ะ <laughs> เจ้ามาแซวโลด เออ เห็นเล่าอยู่ในเพจอะอำเภอบันดุงเนาะ เราขายบักเขียบ อืม เป็นบักเขียบภูพาน ตัวนี้เป็นน้อยหน่าภูพานนะคะ มีทั้งสีม่วงและสีเขียวที่เขาขาย ลูกใหญ่มาก ทั้งหมดนี้สองกิโล ลูกใหญ่จริงๆ ขายกับแฟนเรามั้ง อ้าวก็ขอให้ขายดิบขายดีเด้อ จ้ะ แล้วก็แชร์ไปในอันที่เจ้าขายหั่นล่ะ เอา ก็เราส่งออนไลน์แล้วก็ไม่ได้โกงเนาะ เขาไม่ได้โกง เขาก็ส่งมาตาม จริงๆ ก็ได้กินอีหลีนี่แหละ อืม นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวสิใส่ อืม โปรไฟล์เพจ เฟซบุ๊ก เพิ่นไว้ให้ อืม อร่อยดี แซ่บ ส่งวันเดียวถึงของฉันน่ะ เพราะว่าภายในจังหวัดไหม อืม อยู่อ่ะ อืม พอกินหวาน เป๊ะ เอาเม็ดไว้ก่อนเพื่อผู้ใดเอาไปเฮ็ดแนว เด้อค่ะ ไป ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เขามาติดตามเราช่วงกินแซ่บแบบนัวๆค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ